หลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ย เริ่มจากการที่ทางผมและทางคณะเนี่ยเข้ามาทำการศึกษามาให้ความรู้ให้ข้อคิดกับทางเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลในเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมคืออะไรควรจะรักษาอย่างไรในปี หกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่เราเริ่มต้นงานวิจัย ในครั้งแรก จุดประสงค์หลักที่เราคิดว่างานของทุนทางวัฒนธรรมจะยั่งยืนได้เนี่ย จะต้อง เป็นเรื่องของการสร้างประชาคมทางวัฒนธรรม ซึ่งเราได้สร้างประชาคมวัฒนธรรมตั้งแต่เริ่มต้นตลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพื้นที่แรก ที่เราให้มีการเอาสินค้าทางวัฒนธรรมโดยตรง เป็นตลาดที่สร้างรายได้เป็นตัวตั้งเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมของเมืองทุ่งสงแล้วก็ของสินค้าทางภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดตลาดชุมทางทุ่งสงเกิดขึ้นในวันแรกเนี่ย เรามีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองร้านค้าโดยประมาณ มีรายได้อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน มาถึงวันนี้เป็นปีที่หกที่เจ็ดรายได้ต่อวันของตลาดชุมทางทุ่งสงในวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นมา หกแสนถึงแปดแสน บาทต่ออาทิตย์ ก็แสดงว่าเกิดการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดประเด็นของงานวิจัยมีเป้าหมายเพียงเรื่องเดียวทำอย่างไรเราจะสร้างรายได้ให้กับงานวัฒนธรรมเราทำวิจัยในเรื่องวัฒนธรรมที่สร้างรายได้เป็นหลัก ในปีหน้าซึ่งหลังจากเมษายนเนี่ยเราจะทำเรื่องทุนวัฒนธรรมในการสร้างชาติและเราจะเห็นการพัฒนาเนี่ยไม่ได้แค่ตัวรูปแบบตลาดแต่เกิดความร่วมมือโดยเฉพาะเรื่องของประชาคมทางวัฒนธรรมประชาคมก็คือพลเมืองที่ช่วยรัฐทำงานมาแบ่งเบาภาระของรัฐ นะครับซึ่งทุ่งสงเนี่ยถือเป็นเมืองหลวงของทางทุนวัฒนธรรมของงานวิจัย ถ้าเราอยากจะดูว่าประชาคมมีส่วนร่วมอย่างไร ดูต้นแบบได้ที่ทุ่งสงนะครับ ส่วนที่เมืองอื่นเนี่ยเราทำอยู่ทั้งหมดหกสิบพื้นที่ทุนวัฒนธรรมห้าสิบจังหวัด ในปีหน้านี้เราก็จะเพิ่มพื้นที่ขึ้นนะครับ จะเรียกว่าความสำเร็จหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยประชาชนรวมตัวกันเพื่อที่ขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลกันสร้างสร้างรายได้แบบกระจายรายได้ไม่รวมอยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและที่สำคัญเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากงานวัฒนธรรมไม่ว่าวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมแต่งกายวัฒนธรรมเครื่องจักสาน หรือแม้กระทั่งการละเล่น ที่ตลาดเราต้องมีการเล่นเพื่อเปิดพื้นที่ให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มีพื้นที่และให้โรงเรียนเนี่ย ได้มีการมั่นใจในการที่สอนเด็กมามีการละเล่น แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกพื้นที่การรวมตัวอย่างเงี้ยจะเป็นการขับเคลื่อนบ้านเมืองด้วยทุนเล็กทุนน้อยที่ประสานกัน เหมือนล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยให้ทุกคนพยายามสร้างเขื่อน เขื่อนฝายทำด้วยฝายเล็กๆทั้งประเทศมันก็ได้กับเขื่อนใหญ่ อันนี้เหมือนกันเราทำทุนวัฒนธรรมชุมชนจากชุมชนต่อชุมชนมันก็จะเกิดเป็นทุนวัฒนธรรมของชาติได้ นะครับนี่คือหัวใจของการทำวิจัย